นั่น โอ้เต็มไม้เต็มมือครับแต่ละคน ตะเพียนใหญ่ปลานิลใหญ่ ได้แล้วครับโอ้โห โอ้ ตัวใหญ่โคตร โอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทีมงานเราพามาเหมาสูบบ่อจับปลาในราคา ห้าพัน บาท พิกัดอยู่ที่บ้านสันคืออำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ ห้าพัน บาทบ่อนี้มันจะคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยครับ เสือ เรียกขยับไปหน่อยโอ้ เสือเลยไหมครับ เสือ กินแล้ว น้ำแห้งแล้วนะครับ เราจะลงจับแล้วครับ ลุยเลย โอ้ ปลาดุก จับเลยจับเลย โอ้ ครับผม เดี๋ยวออกคือครับ
อืมนี่ไงตะเพียน
นั่นมาแล้วครับตะเพียน ไซโล
ใส่ไหนใส่นี่เหรอ
อ่ะ
นั่นจะห้าเลีย
ไปจากที่เห็นก่อนมั้งจะไปแล้วอ่ะ
ไป มาเลย
โอ้ปลาตัวใหญ่ด้วย
โอ้ตะเพียนอีกแล้วไซโล อ่ะ โอ้โหลม
ปลามือโอ้ ปลาดุก
อืม เอาโน่นโน่น โอ้ปลานิลไซโลครับ นี่ ตัวใหญ่ๆเลย ไซโล อืม
ตรงกลางไม่รู้ ตรงที่มีน้ำมัน
ปลานิลมาอีกแล้ว <coughs> โน่นครับหลานชายได้ปลานิลตัวใหญ่
เนี่ยข้างหลัง เดี๋ยวให้จับโชว์ไหม
ตัวนี้ไซส์กลางๆครับ
เอ้า
ได้อีกแล้ว โอ้นี่ตัวใหญ่มีตรงนี้นี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่อะไรอ่ะ
ค่อย
โอ้ปลาสร้อยตัวใหญ่ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้มาที่นี่เฉย โอ้จับไม่ได้
บิ๊กเบิ้มไม่ไม่เห็น เดินไปบน
โอ้ ปลานิลสามตัวครับ นี่ ตะเพียนมีที่นี่สามตัว โอ้เราต้องเก็บตะเพียนก่อนอะดูตะเพียนลอยหมดแล้ว โอ้ไซโลครับตัวใหญ่เลยไซโล อืม
เธอเธอเสียเหรอ ไอ้เนี่ย
เดี๋ยวเอาเนี่ยใส่กันก็ได้
อย่าหวานมา
รู้สึกรู้สึกต้นอยู่
มีไซส์สองตัวโลครับ
เขียนก่อนก็ได้เอา
อืม ตะเพียนบ่อนี้ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่
แล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ จัดไปตะเพียน โอ้นั่นตัวใหญ่ อืม ดูโอ้ตัวนี้ โอ้อ้วนมากตัวเนี้ย โลกว่านี่ตัวนี้
แล้วเที่ยวแม่
อืม โอ้พี่เมย์ได้สามตัวครับ
เขาขึ้นมาหน่อยแค่
ปนินปนินนี่ปนินกับตะเพียน โอ้แจมแจมแจม
ทำไมจับหางอ่ะ
โอ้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  นั่น โอ้เต็มไม้เต็มมือครับแต่ละคน โอ้ของพี่ชายครับนี่ ตะเพียนใหญ่ปลานิลใหญ่ นี่ล่าตัวใหญ่ครับได้ได้ไหม ได้แล้ว สายโลอีกแล้วจ้า นี่ก็ตัวใหญ่นี่อันนี้ปลานิล เปลี่ยนตะเพียนโอ้เล่นตัวว่ะตัวนี้ โอ้นี่ปลาช่อน ปล่อยไปก่อน ปลาตะเพียนจะตายเอาปลาตะเพียนก่อน อะไรอะไร
โอ้เต็มเสื้อเลย
อะไรอ่ะโอ้ยี่สกใช่ไหม โอ้ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ยี่สกโลกว่าครับนี่ โอ้ ไหนชัดๆหน่อย นี่ครับยี่สกตัวใหญ่ๆเลย
อ้าวที่แม่
โอ้แจมแจมแจม อืม โอ้หลานชายสามตัวครับ สามตัวรวมกันเกือบสามโล น่าจะมีสามโลเนี่ย
ไหวไหมเนี่ย
เต็มแล้ว
อายะ
อืมนี่นั่นหนึ่งก็ได้หลุดไปแล้ว
เธอไปเก็บเหรอ
ชิดีเลย
หลานชายจะเอาไปเก็บนะครับ พี่ชายล่าตัวใหญ่อีกแล้ว โอ้ปลานิลโลกว่า ปลาโทโลครึ่งเลยมั้งเนี่ยตัวนี้ โอ้โหนี่ครับ น่าจะโลครึ่งตัวนี้ โอ้สุดจริง
นี่อะไร
นี่นี่ยี่สกยี่สก ยี่สกอีกแล้ว โอ้ นี่นี่ข้างหลังข้างหลัง โอ้ยี่สกตัวใหญ่นี่ หืม เออเออ
ไปไหนอ่ะ
นู่นนู่นนู่น ล่ามันเลยครับทีนี้ โอ้ตัวใหญ่สองตัว สองตัวนี้รวมกันน่าจะ สามโลครับ โอ้ จับก็ไม่ถนัด มีแต่ตัวใหญ่ รอถังแป๊บนึงครับ โอ้โห สุดยอด สองตัวนี้นะครับ ตัวละโลกว่า อืมจับเลยโอ้จับเลยอลีจับเลย อลีจับเลย โอ้โน่นโน่นเตะเตะเตะ นี่ครับ ตะเพียน โอ้โห โลกว่า โอ้หลุดอีกแล้ว นี่ครับได้แล้ว ยี่สกตัวใหญ่ๆ ใหญ่กว่าไอ้บ่อนั้นอีก
โอ้โห
สุดยอด โอ้นั่นหนึ่งได้ยี่สกตัวใหญ่อ้าวหลุดแล้ว
อยู่นี่
เออนั่นหลุดอีกแล้ว
จับได้ไหม
เออ
ได้แค่ปลาเหรอนี่เราได้ทั้งเบ็ดเลย
โอ้ เอานั่นมาใส่ที่นี่เลย
เฮ้ยหนึ่งอุ้มเหมือนอุ้มไอเสือเลยอ่ะ
<laughs>
เอาอย่า ไม่ไหว อ้าว
นี่ครับ หลานสาวตัวน้อยได้ปลาตัวใหญ่
ว้าว ไม่ติ
โอ้
ย่าด้วยไม่ติ
โอ้โหปลานิลสามตัว
ทั้งหมดครึ่งโลอ่ะ
รวมกันก็น่าจะเกือบโลแหละสามตัวนี้ อืม
นี่ไงบอกแล้ว
อะไร
นี่ไงบอกแล้ว ปลาบู
โอ้ยได้ปลาบูด้วยอืม นี่ก็ปลาบูแน่ๆเลย หืม อะไร
ปลานิลสีดำ
เฮ้ย เออว่ะ
สีม่วงสีม่วง
ออกม่วงๆดำๆทั้งตัวเลยอ่ะ โอ้โห
สวยด้วยไซส์สวยด้วย
เกือบโลครับเนี่ยตัวนี้
อ๋อเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นอย่างนี้เป็นพันนี้นี่
อ๋อ
นี่
ได้ตัวใหญ่อีกแล้ว
ใครยกไปเก็บนู่นเลยก็ได้นะมัน น่าจะไม่ไหวนะ
เอาปลาไปเก็บอีกรอบนึงครับ จะเต็มแล้ว อืมนั่นนู่นนู่น
ไม่ใช่มี
นั่นนู่น
ไม่มีเข้ามา
ที่นู่นปลา ขาวๆอ่ะ
ไหน นี่หนู
ตะเพียนก่อนเลย ชั่งตะเพียนก่อนนะครับ ยี่สิบโลน่าจะได้อยู่มั้ง ยังมีอยู่ครับนี่ตัวใหญ่ แต่ละตัว ไซส์โลทั้งนั้นเลยนะครับ บางตัวอาจจะไม่ถึงแต่ก็เกือบๆครับอันนี้โลแน่นอน โอ้โลกว่าครับ เกือบเกือบโลครึ่งแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ย
ยังมีอยู่จ้ายังมีอยู่ โอ้นั่น สวยๆทั้งนั้นเลย
ตัวนั่นตรงละนะเอ็นอะไรนั่น
ครับ
อืม ตัวใหญ่
อืมตัวใหญ่
ตัวแม่ใหญ่
เจอปลาดุกตัวใหญ่ตัวเมื่อกี้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่ชายจะเป็นคนจับครับ นู่น โอ้นั่น โอ้สองโลเป็นอย่างต่ำเนี่ย ได้แล้วครับโอ้โห โอ้ ตัวใหญ่โคตร โอ้ ได้แล้วครับโอ้โหนี่ สุดยอด อืม แต่ว่าตัวนี้เราไม่ได้เอากลับนะครับ เจ้าของบ่ออยากจะเก็บไว้นะครับ เสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาไซส์ใหญ่เอาก่อน อืมไม่เอา
อย่าพันที่
นี่ โลกว่าตัวนี้ สุดยอด
ไปกันนะสวน ตัวเล็กๆก็ข้างในเลย เขาไม่ออกเลย เอาละอีกไอ้ลองจับแล้วกันแล้วลองดิ ลองดิ ลองดู เอาเล็กน้อย
เออ
ไม่ถึงมองเลย
แต่เดี๋ยวช่างรวมก็ได้เพราะว่าราคาเท่ากัน
ผมไม่ยอมถึงเครื่องรู้ไง
ไอ้ไม่เหลือแต่เพี้ยนหนึ่งตัวเดี๋ยวจ้างรวมเลยเนาะราคาเท่ากัน
เล็กไม่เอาเอาเอา ตัวเราเล็กออกไอ้บางแต่ปลายแต่
ครับ
บางนะ ออกเลย บาง
ไอ้อันนี้เอาอยู่ก็
เป็นยังไง
เป็นก็ปากมันเลยเนี่ย
อ่า ว้า
เนื้อแน่นอยู่นะ
เป็นเป็นที่ไหน
เป็นแค่ปากมันนะ
มันอ้วนอยู่เว้ย
อ้วนอยู่ไอ้
โอ้ย เดี๋ยวไว้หลัง อ๋อ
ไอเสือ
ตัวใหญ่อยู่เจ้าอย่างคนนั้นนี่นะคะ
จุดสาม เสาห้า เสือ
เสือมันยืนที่น้ำแข็งอ่ะ
ได้ครับ